ความเครียดเนี่ยมีผลที่สุดเลย ร่างกายมันหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลต่างๆ คือเวลาที่เราแบบเครียดเรื่องงานหรือว่าเครียดบางอย่าง มันส่งผลต่อเซลล์ต่างๆในร่างกายทั้งหมดเลยนะคะ แล้วมันเอฟเฟกต์โดยตรงเกี่ยวกับเรื่องสิวด้วย ความเครียดเนี่ยคือมันก่อให้เกิดอนุมูลอิสระต่างๆด้วย มันไม่ได้มีแค่สิวนะ จริงๆร่างกายเราควรจะมีสุขภาพดี แจ่มใสร่าเริงเบิกบาน ถ้าข้างในเราแบบสดใส happy มีความสุขเนี่ยภายนอกมันเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยผิวคนนี้ดีจังเลย คนนี้แบบดูเขามีออร่า ดูเขามีความสุข พอเราได้แก้ที่สาเหตุมันจริงๆอ่ะ มันทำให้ความเครียดต่างๆมันลดลงจริงๆนะ คือมันไม่มีใครเข้าใจตัวเราได้ดีกว่าตัวเราอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าพฤติกรรมแต่ละวันเราทำอะไรไปบ้าง แต่ละข้อที่เดียบอกเนี่ยมันเอฟเฟกต์อะไรบ้าง ต่อผิว ต่อสิวต่างๆ พอเรากลับมาดูเนี่ย อ๋อ เราจะเห็นเลยว่าข้อนี้นี่นา ข้อนี้เราก็ทำ ข้อนี้เราก็ยังทำ ไม่เคยแก้จากข้อที่มันเป็นสาเหตุหลักเลย แต่เราไปแก้ปลายเหตุปลายทางเสมอ พอเราแก้จากต้นเหตุจริงๆเนี่ยความเครียดเราก็ลดลงนะ คนที่แบบเป็นสิวก็จะมีความวิตกจริตอยู่แล้วเนาะ เราจะรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกแบบไม่สบายใจ รู้สึกว่าทำไมผิวเราไม่ใสเหมือนคนอื่น เวลาที่เรามีความสุขผิวเราดี แล้วความเครียดต่างๆมันก็จะน้อยลง เดี๋ยวจะบอกว่าจริงๆอ่ะทุกคนก็สามารถมีผิวสุขภาพดีได้ แต่ว่าทุกคนต้องเปลี่ยนโฟกัสด้วย